น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผม
ค่ะ
สวยขึ้นผิดหูผิดตา
แม่นค่ะ
เกิดอะไรขึ้นน้องมีเคล็ดลับอะไรดีหรือเปล่า หรือว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่าเสริมเติมแต่งอะไรไหม
อา โอ้ แม่นค่ะ
เดี๋ยวเราสิมาบอกถึงเรื่องนี้กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมเมื่อคืนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพร้อมกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ค่ะ
แสดงเป็นวันสุดท้ายของการทัวร์ on tour คอนเสิร์ตในรอบนี้ที่กทมนะครับผมกับส่งท้ายกันอย่างสวยงามเลย
ค่ะ สวยงาม
มาลัยอุ๋งอิ๋งคือแบบโอ้โหพี่น้องครับ
ล้นคออีกแล้วพี่น้อง
มาไล่แหม่พูน่ะพูน่ะ
อา
my god oh my god ตุ๊กตงกตาก็ได้
ได้ ค่ะ
และล่าสุดนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับโพสต์กลางดึกเมื่อคืนนี้ออกมาโพสต์กลางดึกนะครับ
กลางดึกอีกแล้ว ค่ะส่งงาน
โพสต์ผ่าน Facebook อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับ บอกว่า
ค่ะ
ส่งงานวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณมาไล่จากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เอ็นดูลามือนี้ พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจลาหลายอีหลีจ้า
ค่ะ
มื้อนี้ลาอาจจะเสียงบ่เต็มร้อยแต่ใจลาเต็มร้อยเด้อจ้า ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะ
FC ทุกๆคนที่มอบมาลัยให้ลาเด้อจ้า
ค่ะ
ขอให้พ่อพ่อแม่แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเด้อจ้า
ค่ะ
ก็จะมีมาลัยจากบ้านฮัก ขอบพระคุณมาลัยบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
ขอบพระคุณมาลัยจากบ้านฮักลิงน้อย
ค่ะ
และกับพ่อเก๋มหาชัยนะครับ แล้วก็ฮักเด้อ
ค่ะ
FC พอหลวย
ค่ะ
แล้วก็พ่อลิ้นพ่อทอมบอยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พ่อไนโรดนะครับ แล้วก็มีมาลัยจากพ่อสมศรีนะครับ แล้วก็จากพ่อเมืองน้ำดำน้ำค่ำนะครับ
ค่ะ เมืองน้ำคำค่ะ
แล้วก็พ่อพงนะครับ แล้วก็ตุ๊กตาจาก
ค่ะ
FC นะครับ
ค่ะ
มาลัยหน้าเวที ขอบพระคุณเด้อจ้าที่ฮักแพงหลามือนี้หลามีความสุขอีหลีจ้า โอ้โห
ค่ะ
ก็ธรรมดานั่นแหละเนาะ
ค่ะ แล้วก็ไป on tour ในรอบนี้ก็ได้บ้านฮักเพิ่ม อย่างบ้านฮักฟ้าใส
แม่นฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ แม่น ๆ ค่ะ อันนี้ก็น่ารักจริง ๆ นะคะ
เปิดมาใหม่แต่ว่าแบบว่าปังมากเลยนะ
ยอดปังยอดมาลัยปัง
มาลัยก็ปังแล้วก็คนที่เข้าไปในบ้านฮักก็ตอนนี้ก็เยอะขึ้น
เยอะขึ้น แล้วก็คนที่เข้าแรก ๆ ตั้งต้นเลยก็คือคัดสรรแบบว่าฮักจริง ๆ ฮักแพงจากใจนะคะเพราะว่ามาลัยวันแรกก็คือเปิดไปอย่างสวยงาม
ครับผม
60,000 กว่าบาท
60,000 กว่าบาทใช่ครับเอ๊ะแต่ว่างานเมื่อวานนี้มีอะไรพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ ค่ะ หลังเวท
ใช่มีหลังีเวทีก็คือใครนะครูเบียร์
ครูเบียร์กับคุณเนเงินนะคะก็เป็นผู้บริหารแบรนด์
ครับ
NB นะคะ ได้บุกถึงหลังเวทีนะคะ ได้ทำการไลฟ์สดกับน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจค่ะ
เมื่อคืนได้ข่าวว่าไลฟ์สดแตกอีกแล้วไลฟ์สด TikTok แตกอีกแล้ว
แตกอีก แตกอีกเหมือนเดิม
ขายได้ประมาณ 400 กว่าตะกร้า ใช่ไหมหรือ 400 กว่าชิ้นนะ
ก็อันนี้เดี๋ยวรอสรุปอีกทีเนาะเพราะว่า
ครับผม
เมื่อคืนนี้แตกจริงๆ เพราะว่าไม่ว่าจะไลฟ์กี่ทีจนเนี่ยทางด้านเจ้าของแบรนด์นะคะ ติดอกติดใจไม่ว่างยังไงตามไปถึงหลังเวที
แม่น ปังขนาดนี้ฮอตขนาดนี้พรีเซนเตอร์เข้ารัวๆแล้วตอนนี้เออ
ฮอตมาก ใช่รีวิวก็เยอะ
ใช่
สินค้าผลิตภัณฑ์แบรนด์ดังๆก็เข้าเยอะอย่างล่าสุดเป็นผลิตภัณฑ์ความงามบ่าวโจ้
อือฮึ ไม่ใช่อันนี้ก่อนสิ
อันไหนก่อน
ที่เราพูดถึงในต้นคลิปไงครับที่บอกว่าเอ๊ะน้องอุ๋งอิ๋งช่วงนี้สวยผิดหูผิดตา
อ่า ใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้นน้องมีเคล็ดลับอะไรดีๆหรือเปล่าและล่าสุดนะครับตื่นมาตกใจเลยมาเห็นโพสต์อุ๋งอิ๋งจน
ดูข่าวขึ้น บ่าวโจ้ตกใจ
ขยี้ตาตัวเองจริงๆสาวสีเราไม่คิดว่าเป็นอุ๋งอิ๋งตัวจริงหรือเปล่าเพราะว่า
รีบไปส่องนึกว่าเพจปลอม
เขา เพราะว่าเพจปลอมกำลังระบาดแล้วเพจปลอมคนติดตามเยอะนะ
ใช่ใช่
5-6 หมื่นเนาะที่เมื่อวานเขาออกมาพูดบอกว่าเพจปลอมมาอีกแล้ว2เพจ
เยอะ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  ใช่แล้ว
คนติดตามเยอะด้วยนะแล้วใช้ชื่อเดียวกับอุ๋งอิ๋งเลยนะ
เยอะ เยอะจริง
แต่อันนี้ Facebook จริงนะครับผมอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับเธอก็ได้มาโพสต์
จริงๆนะ อ่ะ
ป๊าดว่าสั่น
ปาดเธอตกใจ
ตกใจคำนี้แหละมันตกใจคำแรกที่บอกว่าป๊าด ป๊าดว้าวแล้วกับบ่แล้วมากหลายกับปุ๊กนี่
ค่ะ
งานผิวเนียนคักอีหลีพ่อแม่เอ้ยว่าสั่น
ค่ะ
เวลาหลารีบหลาบ่หลาจะมีแป้งทิ้น
แป้งทิ้น
ตัวนี้แป้งทิ้นตัวนี้ติดตัวตลอดไปใส่
ค่ะ ค่ะ
ไปใส่น้ำ ไปใส่ไปน้ำ
ไปน้ำ
มีกันแดดพร้อมรีบปันไดกะ
ไม่เคยโทรมเลย
อย่าง ใช่ไหม
งามใน3วิจ้ะแม่แม่ Pink and Pink ค่ะอันนี้เป็นชื่อแบรนด์เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ปักหมุดลิงก์นะคะไว้ที่เพจด้วยนะคะ
อืม อืม
ก็คือสามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจนี้เลยแล้ว พี่น้องคะเฮาต้องบอกอีหลีว่าเฮาไปเห็นน้องอุ๋งอิงล่าสุดที่ว่าเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงตัวจริงมาแล้วนะคะน้องเป็นสาวขึ้น
อืม อืม
เป็นสาวขึ้น
น้องสวยขึ้นนะ
สวยขึ้น
รู้สึกว่าน้องมีออร่ามากขึ้นแต่เดิมอยู่แล้วว่าน้องเป็นคนมีต้นทุนที่แบบ
อ่า
เป็นคนที่มีผิวพรรณดีน้องมีใบหน้าที่แบบว่าดูแบบเขาเรียกว่าเป็นใบหน้าที่ดูอบอุ่นดูแบบ ดูยังไงก็แบบว่า มีความสุขกับเวลาน้องยิ้มอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโง่เฮงของใบหน้าดีมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ว่าก็
แล้วเวลาแต่งหน้าขึ้นไฟขึ้นเวทีมาน้องก็มีออร่าออร่าเหมือนนางพญาขึ้นมา
ใช่
แล้วทีนี้พอทีนี้เปิดฤดูกาลเหมือนที่สาวสีพูดเมื่อสักครู่นี้บอกว่าเปิดฤดูกาลนี้เราไปเห็นน้องรู้สึกว่าน้องสวยผิดหูผิดตาขึ้น
ค่ะ
เราก็ยังแอบสงสัยอยู่เอ๊ะน้องอุ๋งอิ๋งสวยขึ้นด้วยอาจจะน้องโตขึ้นหรือเปล่าเป็นสาวขึ้นแต่ทีนี้ยิ่งมารู้เนี่ยว่าน้องมีเคล็ดลั
ค่ะ ค่ะ
บงานผิวเนียน
ค่ะ นั่นแหละ
ด้วยแป้งตัวนี้นะครับที่แป้งทิ้นใช่ไหมที่น้องพกติดตัวแป้งทิ้น
ค่ะแป้งทิ้น ค่ะ
ที่น้องพกติดตัวอยู่ตลอดเวลาอ๋อรู้แล้วทั้งนั้นน่ะสาวสีเธอสั่งเลยนะ
อืมนั่นแหละมันต้อง
จะได้ผิวหน้าเนียน
เนียน
นี่คือผิวหน้าหนู เออไม่ใช่เพลงนี้เหรอ
บ่าวโจอย่าแซว ไม่พี่น้องคะก็ด้วยว่าน้องเป็นสาวขึ้นก็เริ่มที่จะดูแลตัวเอง
ครับ
ดื่มทานอะไรก็เป็นสุขภาพไปหมด FC ก็เป็นห่วงบ่ว่าเรื่องสุขภาพช่วงนี้ยิ่งงานหลายค่ะยิ่งงานเยอะแฟนคลับก็ยิ่งเป็นห่วงว่ากลัวอีหลาบ่สบายนะคะแล้วก็
ครับ อ๋อ
น้องก็คือทั้งกินวิตามินกินของบำรุงกินอะไรแล้วเชื่อว่าผิวพรรณน้องก็ต้องดูแลอย่างดีและเมื่ออุ๋งอิ๋งออกมาโพสต์แบบนี้ปั๊บพี่น้องเชื่อว่า
อืม ครับ
เพจนี้นะคะขายสินค้ารัวๆแน่นอน
อืม
ขายแถบบ่ส่งบ่ทันแน่นอนตอบกลับคอมเมนต์ตอบกลับเพจบ่ทันแน่นอนเพราะว่าระดับอุ๋งอิ๋งแล้วเพราะว่ามื้อเช้านี้ได้โพสต์ไปประมาณ2ชั่วโมงก็คือโพสต์แต่เช้าๆเลยเด้พี่น้องโพสต์แต่เช้าๆเลยล่ะแล้วก็แฟนคลับยังบ่ทันเห็นหลายพอเห็นหลายปั๊บพี่น้องเอ้ยแต่กดไลค์ก็ยังหลายเนาะ
อือฮึ ครับ อืม ครับอ๋อเขาจะมีแบบว่าพออุ๋งอิ๋งออกมาโพสต์ใช่ไหมก็จะมีเหมือนลิงก์มีลิงก์เข้าไปกดเข้าไปหน้าลิงก์นี้ก็จะมาเด้งมาที่เพจเลยนะครับ
ค่ะ ลิงก์ของเพจ ค่ะ แล้วก็บอกว่าพี่ๆที่เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงรับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้ทาง inbox เลย
อืม อือฮึ อื
บอกไปเลยค่ะว่าเฮาสั่งซื้อเฮาตามมาจากเพจน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเชื่อว่าโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดและน้องอุ๋งอิ๋งอีหลาน้อยเฮาก็คงสิได้ค่าคอมมิชชั่นนำ
ม ครับ อืม อื
เนาะบ่โจอย่างที่น้องขายของผ่าน
ม
TikTok
ถ้าอุ๋งอิ๋งการันตีแล้วแสดงว่าสินค้าก็ต้อ
อืม
งดีมีคุณภาพเนาะเพราะว่าจะเราถ้ามีFC
ต้องดีต้องดี
แฟนคลับถ้าอยากอุดหนุนกันอย่างเงี้ยเนาะช่วยน้องอุ๋งอิ๋งซื้อเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
รักชอบในแฟนคลับ FC ที่รักน้องแล้วก็สนับสนุนน้องเห็นที่เขาไลฟ์เห็นที่น้องไลฟ์สดสองสามงานที่ผ่านมาใช่ไหมที่ไลฟ์สดกับทางแบรนด์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ND ใช่ไหม
ค่ะ
ก็โอ้ยขายสินค้าถล่มทลายวันหนึ่งขายได้แบบว่าหลักล้านเลยเออเยอะมาก
แม่นค่ะบ่โจ้คูณมานั้นได้เท่าไหร่ล้านห้า
คูณมาแล้ว วันนั้นก็นั่งคูณอยู่ได้หลายอยู่
ได้หลายได้หลายได้หลายหลักล้านเลยนะคะ
อืม ลองดูกันนะครับผมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับกับทางผู้บริหารก็คือบอสโจโยมานินนะครับก็ได้เดินทางไปที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ก็ เพื่อบันทึกเทปรายการ
เพื่อไปบันทึกเทปรายการหมอลำไอดอลนะครับก็มารอชมกัน
ค่ะ แล้วก็จะ นั่งรถเรื่องเครื่องกลับมาที่งานค่ะ
ขอนแก่นนะครับที่งานมหกรรมอะไรครบรอบ60 ปีมข
60ปีมข ค่ะ
วันนี้เห็นว่าขึ้นเวทีทางบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็น่าจะเป็นทีมงานเป็นอาจารย์นักดนตรีเป็นอะไรเงี้ยทีมงานของสาวน้อยอาจจะขึ้นวงจะขึ้นกับเวที
ค่ะ เวทีรัตนศิลป์
ของรัตนศิลป์ครับผม
ค่ะ ใช่แต่ว่าก็เป็นงานที่มีหมอลำหลายคณะ
หลายคณะ
ก็จะมีเวทีหลักค่ะพี่น้องมีเวทีหลักต่างหากแต่สาวน้อยไม่ได้นำเวทีหลักตัวเองไปแต่ก็ได้ขึ้น
อืม ใช่
ในเวทีของวงรัตนศิลป์อินตาและรัตนศิลป์นี่คือยังไม่ได้เปิดฤดูกาลนะพี่น้องเชื่อว่ามีอะไรที่หลากหลายที่พิเศษรออยู่แน่นอน
ใช่ครับ มารอดูกันเชื่อว่า
ค่ะ
เวทีสนามแตกอีกแน่นอน
สนามแตก
เมื่อวานนี้
คนถล่มทลาย
กระแสตอบรับดีมาก
ค่ะ
เมื่อวานนี้จะเป็นเวทีหลักก็คือเป็นเวทีของทางใจเกินร้อย
เพชรลำเพลิน
เป็นเวทีของเพชรลำเพลินเวทีของระเบียบวาทะศิลป์
ค่ะ
อีกเวทีหนึ่งเวทีอะไรสามเวทีเหรอ
มีทั้งหมด 4 เวทีนะคะ 4 เวที
เออมันมีสี่เวที
อีกเวทีหนึ่งนี่ไม่แน่ใจต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะถ้าใครทราบก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะ
อืม ครับ ครับผม
พี่น้องคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วมื้อนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงามที่เข้ามาวันหน้าอาจจะมี
อืม
เป็นเขาเรียกว่าพรีเซนเตอร์หรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือมีผลิตภัณฑ์ของตัวเองก็เป็นไปได้นะคะอันนี้ก็ต้อง
ครับผม
รอติดตามสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้เลยพี่น้องเชื่อว่าบ่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งค่ะ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ค่ะสาวสีเมืองเลยค่ะ
ครับบาวโจครับแป๊บหนึ่งพี่น้องหานี่ให้เบิ่งอยู่เว้าแล้วมันบ่จบ
กับ ค่ะ มันข้องใจ
มันคาใจ
มันคาใจว่าเวทีหยัง
สิไปเบิ่งไผล่ะโธ่
สาวสีก็เคยมีโอกาสได้อ่านอยู่เด้อยู่ในหมอลำสตอรี่เพิ่น
อีได้เบิ่งอยู่มื้อคือบ่เอะว่าอ๋อหมอลำสตอรี่บ่
แจ้งเวลางานมาเลยนะคะแต่ก็เป็นโพสต์ที่นานมาแล้วนี้
อืมอ๋อนี่หมอลำไอดอล เดี๋ยวๆๆขอนแก่นเออเดี๋ยวนะดูหมอลำสตอรี่แป๊บนึง
เข้ามขก็ได้ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนน่ะแตกจริงแต่วันนี้ก็ไม่น่าจะน้อยกว่าเมื่อวานนะน่าจะเยอะขึ้นด้วยซ้ำ18
ใช่ค่ะ
ชั่วโมงอ๋อนี่ไง
นี่มี
เวทีสี่คณะประชันกันก็คือเป็นเวทีของหมอลำระเบียบวาทศิลป์ก็จะมีรับเชิญก็คือเป็นคณะวัฒนศิลป์นะมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บนเวที
มาในเวทีค่ะ
แล้วก็เป็นเวทีที่
หมอลำใจเกินร้อยมีด้วยเดือนเพ็ญ
หมอลำใจเกินร้อยเดือนเพ็ญอำนวยพรขึ้นมารับเชิญเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เวทีคำพูดก็คือเวทีของเพชรลำเพลินก็จะมีรุ่งสยามวาทศิลป์ก็มาด้วยอ๋อหมอลำขวัญใจแฟนกับหนูพันธ์วิเศษศิลป์มาด้วยกันอ๋อโอเคมีสี่เวที
ขวัญใจแฟน ค่ะ ค่ะแมนค่ะพี่น้อง
อ่า
แล้วสำหรับวันนี้นะคะก็มี4เวทีค่ะเป็นเวทีประถมบันเทิงศิลป์คูณ 1เพชรเมืองชัยแล้วก็เวทีรัตนศิลป์อินตาไทยราชคูณสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอเคครับ อืมอืมอืม อ๋อ ครับ อืม
แล้วก็เวทีศิลปินภูไทยนะคะคูณศิลปินชุมแพค่ะแล้วก็เวทีแก่นนครบันเทิงศิลป์นะคะคูณสมจิตบ่อทองค่ะ
อืม ครับผมโอ้โหแต่ละเวทีเราเลือกไม่ถูกจริงๆถ้าใครไปงานนี้คือคุ้มสุดคุ้มเนาะ
อลังการ ค่ะ ถ้าเป็นเราเราจะเดินรวดเลยเนาะ
ไปทีเดียวเอ้า เชื่อไหมอย่างวันเนี้ยอะไปทีเดียวได้ดูหมอลำ8 วงในวันเดียว
ค่ะ
จริงๆ
คุ้ม
ทั้งหมดอ่ะ3 วันหรือ4 วันเนี่ยทั้งหมด24 วง
แต่บ้านเฮาก็อยู่ไกลแด่เนาะพี่น้องเนาะก็บ่มีโอกาสสิได้ไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะแต่มื้อแลงนี่ก็มีวงระเบียบวาทศิลป์นะคะเต็มวงนะคะที่บิ๊กซีเมืองเลยค่ะ
อืม ครับ บิ๊กซีเมืองเลยนะครับผมเราน่าจะไปดูเนี่ยระเบียบวาทศิลป์เนี่ยเนาะอ่ะโอเคครับสำหรับมื้อนี้นะครับผม
ค่ะไป ค่ะ
เฮากับได้นำข่าวสารดีๆเนาะเกี่ยวกับหมอลำนะครับเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอะไรกับเกี่ยวกับมหกรรมหมอลำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คืองานครบรอบ 60 ปีของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ขอนแก่นค่ะ
สำหรับมื้อนี้สาวสิงห์เมืองเลยกับบ่าวโจดีซ่ากับสิขอลาไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะ อ่า ค่ะสวัสดีค่ะ